มีญาติโยม บ้านไม่ใกล้ไม่ไกลจากวัดหรอกใกล้ๆนี่แหละอืม เคยมาหาอาตมา อืม คนที่มาหาเรียกว่าลูกชาย ทำไมถึงมาหาอาตมา อืมเขามีความเชื่อ มีความศรัทธาอยากจะมาถามว่าแม่ผมหาย อืม แม่ผมหายไปหลายวันแล้ว ไม่รู้ว่าหายไปไหน ไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดีไหมว่างั้น โยมเขามาถาม อยากจะรู้ อาตมาก็เลยบอกว่าอาตมาพูดให้กำลังใจนะ อาตมาก็เลยบอกว่าเพิ่นบ่ทันได้เป็นหยังดอก เราอย่าเพิ่งไปคิดอะไรมาก อืมท่านยังไม่ได้เป็นอะไรหรอก อืมอาตมาพูดให้กำลังใจเฉยดอกแต่ว่าอาตมาไม่รู้หรอก อืมแต่ว่าอาตมาก็บอกโยมว่า ถ้าแม่กลับมาบ้านแล้วหรือว่าเจอแม่แล้วพาแม่มาหาอาตมาด้วยนะว่างั้น พาแม่มาหาอาตมาอาตมาจะ รดน้ำมนต์ให้ จะเอาฝ้ายผูกแขนให้เพื่อเป็นขวัญเป็นกำลังใจนะว่างั้น อืม นั่นแหละ จะรดน้ำมนต์ให้ อืม เพื่อเป็นขวัญเป็นกำลังใจว่างั้น อืม อืมเอาว่างไว้นั่นละ อืมอืมอืมเอาสาธุสาธุ เอาของมาส่ง อืม อืม พอไม่กี่วัน ลูกก็เลยพาแม่มาหา อาตมาก็เลยถามว่าย้ายว่าท่าน ช่วงเจ้าหายไปเจ้าไปอยู่จังไดว่าท่านโอ้ยว่าท่าน อืม ไปอยู่จังได เขาพาไปว่าท่านแล้วว่า อืม อืมเขาพาไป ว่าท่านมีแต่ไม่ยิ่งว่าท่าน นุ่งขาวห่มขาวว่าท่านสวยสวยผู้หญิงน่ะหน้าตาดีดีว่าท่าน ไม่เฒ่าไม่แก่นะผิวพรรณก็ผ่องใสนุ่งชุดขาว อืม ตกตอนเย็นมาเขาก็พาไหว้พระสวดมนต์ว่างั้น อิมินาสกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะนี่แหละ อิมินาสกาเรนะตังธัมมังอภิปูชยามะนี่แหละอิมินาสกาเรนะตังสังฆังอภิปูชยามะนี่แหละ อืมเขาพาไหว้พระสวดมนต์เหมือนกันว่างั้น อืมแต่ว่ามีแต่ผู้หญิงว่างั้น อืม แล้วเขาก็มีข้าวมีอะไรให้กินนะข้าวข้าวงามงามเด้ คือยังฝ่ายขาวๆไหมเขาจะเอิ้นว่าฝ่ายบ่ เออนั่นแหละแล้วก็เป็น อ่าพวกถ้วยพวกอะไรจะเป็นพวกทองเหลืองจะเหลืองอาลาอาลามเลยเนี่ย เป็นพวกทองเหลืองพวกอะไรนี่แหละเขาจะเอามาให้ อืม แต่ว่าเขาไม่ค่อยพูดว่างั้น เขาไม่ค่อยพูด อยู่หลายวัน อืม เขาก็ดูแลดีดีว่างั้นพวกผู้หญิงกลุ่มนั้นนะหลายคนอยู่ดิ มันจะเป็นเป็นเหมือนกับ อีกภพภูมิหนึ่งนะก็ว่าได้ อืม อืม ทีนี้ ยายคนนั้นก็เลยขอ บอกว่าคิดถึงลูกถึงหลาน พากลับไปได้ไหม อืม พากลับไปได้ไหมคิดถึงลูกถึงหลานว่าท่านพาไปหาลูกหาหลานซะว่าท่าน เขาก็เลยมาส่งวันนั้น แล้วเขาก็บอกว่าอีกกี่วันอีกกี่วันให้กลับมาเขาก็บอกอยู่นะอันนี้จำไม่ค่อยได้ อันนี้โยมมาพูดให้ฟังแต่ว่าโยมคนนี้ไม่อยากจะพูดให้คนอื่นฟังหรอก กลัวเขาจะว่าเป็นบ้าว่างั้น อืม เขาดูแลดีดีว่า อันนี้ก็เคยได้ยินครูบาอาจารย์ท่านกล่าวไว้อยู่นะ อืม เขาจะเอิ้นว่าผีบังบดผีบังบดไหมเคยได้ยินบ่
เคยได้ยินอยู่
อืมคนเฒ่าคนแก่โบราณนะ ผีบังบดเอาคนไปเสี่ยงแล้วป่ะวะแม่นบ่ อืมผีบังบดเอาคนไปเสี่ยงมาน้องมอนี่แล้วแม่นบ่ เออนั่นแหละ อันนี้ ไม่ใช่ผีหรอกน่าจะเป็นลูกขาเทวาอืม เป็นลูกขาเทวาเป็นลูกขาเทวดาเมืองอุบลก็มี มีข่าวมาอาตมาเคยได้ยินข่าวแต่ว่านานแล้วล่ะมีผู้หญิงคนหนึ่งเนอะ ไปอยู่ ไปอยู่ ปลายต้นไม้นู่นนะ อืมผู้หญิงน่ะนะต้นไม้นั้นก็เป็นต้นไม้ยางนะ คนกอดบ่หุ่มเนี่ยต้นไม้ใหญ่มากเลยทำไมไปอยู่ตรงนู้นได้หายอยู่เรื่องคุณบุญนะ ข้าเจ้าไปเห็นบัดนี้อ้าวเจ้าขึ้นไปให้จังผู้ใดพาเจ้าขึ้นไปคือขึ้นไปได้ว่าท่านสูงก็สูงว่าท่านมีแนวพาขึ้นไปว่าท่าน มีแนวพาไปว่าท่าน อืมที่เขาเจ้าเอิ้นว่าผีเสียงผีเสียงเห็นไหม อืมสมัยแต่ก่อนนี่มีนะมีคนมาเล่าให้ฟังอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ได้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่ว่าจะเชื่ออะไรก็ขอให้เราเชื่อบาปเชื่อเชื่อบุญนี่แหละว่าเชื่อว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีชาตินี้ชาติก่อนมี เราจะไม่ได้ประมาทในการดำเนินชีวิตของเรา อืมพระพุทธเจ้าว่าเพิ่นบ่ให้ลืมความตายเด้ ให้พิจารณามรณสติอืม ให้มีสติระลึกรู้ อืมบ่ให้หลงเจ้าของ ให้ฮู้นะความหมายนั่นนะ อย่าได้ประมาทอืม มีเวลาก็อย่าได้ประมาทท่านทั้งหลายเอ้ย ให้มันสร้างบุญกุศลคุณงามความดีเก็บเล็กผสมน้อยร้อยรัดเป็นพุ่มพวงแห่งดวงใจ อืม หมั่นเจริญภาวนา ตั้งอกตั้งใจดีๆ อืมหลวงปู่ครูบาอาจารย์เพิ่นบอกว่าให้รักษาศีลสามเด้อว่าท่าน รักษาศีลสามว่าท่าน จังไดจังวางท่าน อืม ให้รักษาศีลสาม อืม ตามจริงต้องรักษาศีลห้าใช่ไหม อืมทำไมให้รักษาศีลสาม อาตมาไปกราบท่านศีลสามก็หมายถึงว่าให้รักษากาย รักษาวาจา แล้วก็รักษาใจว่างั้นนี่ล่ะศีลสามกัน ถ้ารักษากายรักษาวาจารักษาใจเรานี่ ก็เท่ากับเรารักษาศีลห้าควบคุมเลยน่ะนะเข้าใจไหม อืมอันนี้ก็เป็นศีลในตัว อืม นั่นแหละก็ไม่มีอะไรหรอกอืม อืมบอกสู่ฟังเล็กๆน้อยๆเนาะ ก็หวังว่าคงจะเข้าใจอยู่ดอกไม่มากก็น้อยเอาละอืม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตรและ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนทุกท่านของรวยโชคนะคะ ท้ายคลิปหยิบมาฝาก ท้ายคลิปหยิบมาฝากคลิปนี้นะคะ เป็นความฝันนะคะ ความฝันของปู่ฤาษีหรือว่าพระครูบาชัยณรงค์วชิโรภาโสแห่งวัดสว่างธรรมบันดาล หรือว่าสำนักสงฆ์อำไพวันอยู่ที่บ้านยางามตำบลบงใต้อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครนะคะ ความฝันปู่ท่านมีว่านะคะ รวยรวยรวยนะคะ ฝันดีฝันว่ามีสามเณรน้อยสององค์หรือสามองค์จำไม่ค่อยได้ เพราะเห็นไม่ค่อยชัด สามเณรสามองค์ พากันยกพระพุทธรูปคนละองค์ เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ความฝันปู่ประมาณนี้นะคะ ก็เรามาช่วยกันแปลความฝันปู่ท่านนะคะ คุณผู้ชมลองดูนะคะ ลองแปลความฝันดูนะคะ เดี๋ยวรวยโชคจะลงเป็นภาพนิ่งให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็เราจะมาจับประเด็นกันค่ะ ค่ะสำหรับรวยโชคนะคะ รวยโชคก็จะจับเอาที่สองหรือสามนะคะ ก็มีเลขสองกับเลขสามนะคะ สององค์หรือสามองค์ สามเณรนะคะ แต่ ด้านล่างปู่ก็ให้เน้นมาที่ สามเณรสามองค์ พากันยกพระพุทธรูปคนละองค์ รวยโชคก็จะจับได้ มีสองกับสามก็เอามาใส่กับเก้ารวยโชคตีพระพุทธรูปองค์ใหญ่เป็นเก้านะคะ ก็จะเป็นสองเก้าหรือสามเก้าแต่ถ้า พากันยกพระพุทธรูปคนละองค์อย่างเงี้ย คนละองค์เหมือน เหมือนทีละองค์ก็ เป็นหนึ่งก็เป็น หนึ่งเก้าได้นะคะ ตีเป็นสามตัวนะคะรวยโชคตีเป็นสามตัวก็จะมีสองหนึ่งเก้า สองสามเก้า แล้วก็สามหนึ่งเก้านะคะ แต่ที่รวยโชคชอบก็จะเป็น สองเก้าสามเก้านะคะ ชัดเจน สองเก้าสามเก้า รวยโชคตีได้ประมาณนี้นะคะ ท่านใด ตีได้แบบไหนก็เม้นบอกรวยโชคด้วยนะคะ เม้นบอกรวยโชคด้วยแล้วก็แคปหน้าจอเอาไปพินิจพิจารณากันนะคะ ก็ ขอให้ ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกคลิปทุกคำนะคะ รวยโชคนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ย้ำนะคะ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ก็ ขอขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะ มองให้ออกนะคะ ตีให้ได้ รวยรวยรวยกันทุกคนทุกท่านนะคะ บารมีนะเมตตา บารมีปู่ฤาษีบารมีองค์ปู่องค์ย่าท่าเสด็จหลังจากบวงสรวงมาปู่ท่านก็ฝันดีนะคะ ฝันว่า มีสามเณรน้อยสามองค์หรือ สององค์นะคะจำไม่ค่อยได้ เพราะเห็นไม่ค่อยชัดสามเณรสามองค์พากันยกพระพุทธรูป คนละองค์เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ก็ชัดเจนนะคะสองเก้าสามเก้าประมาณนี้นะคะ รวยรวยรวยกันนะคะ ด้วยบารมีปู่ฤาษีรวยโชคก็ชอบที่สุดเลยนะคะสองเก้าสามเก้าอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ รวยรวยรวยกันทุกคนทุกท่านค่ะ